ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้อง FC นะครับ ชาว กระโพโซล่าเซลล์ที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องนะครับ เกษตรกรนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในการ ต้องการใช้น้ำนะครับ ลงทุนต่ำ นะครับ มาดูทางนี้นะครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นปั๊มเจ็ตนะครับปั๊มเจ็ต มอเตอร์ไหม้นะครับ เดี๋ยวจะใช้นะครับเป็น มอเตอร์นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับมอเตอร์วิเศษนะครับมอเตอร์มหัศจรรย์ตัวนี้นะครับ ชุดน้ำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเดี๋ยว มาดูนะครับว่าเจ้า ปั๊มเจ็ตนะครับจะชุดน้ำขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ กับเจ้า มอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ โตตรงนะครับ กับปั๊มเจ็ตนะครับ ว่าจะได้พลังงานน้ำมากน้อยเพียงไหนนะครับโปรดติดตามนะครับพี่น้อง นะครับ นี่นะครับ ลงทุนไม่ถึง 2,000 นะครับปั๊มนี้ใช้ กับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับไม่เสียค่าไฟแม้แต่บาทเดียวนะครับพี่น้อง ก็ฝากนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับพี่น้องโซล่าเซลล์นะครับต้นทุนประหยัดนะครับ ติดตาม นะครับ การทำงานของเจ้าปั๊มเจ็ต นะครับ นี้นะครับไว้ด้วยนะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะพาพี่น้องมาทดสอบนะครับ ว่านะครับเจ้าปั๊มเจ็ตนี้นะครับ จะดูดน้ำขึ้นไหมครับ นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเราติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ